มีเรื่องจะประกาศนะคะ
สำหรับใครที่กำลังจะไปเจอกันชั้น6
เป็นหนังกันเนาะ
ถ้าหนูพูดน้อยก็ขออภัยด้วยตอนนี้กลายเป็นสาวเสียงหล่อไปแล้วค่ะ โอ้ยแหบ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเจนิสโอประเสริฐอยู่ชั้นป .2/1 เลขที่ 27 อายุ 7 ขวบ
เธอเดินผ่านมาเลยพูดว่าอาชิเบเฮ
แจวมาแจวจ้ำจือ
อันนี้คือพายเรือพายเรือพายเรือ อันนี้ก็พายเรือโอเค พี่ตาเขาบีบมา
แพะ จิงโจ้
โพสรัวๆเลยนะ แชะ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  น่ารัก
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่มาริงนะคะ แม่บ้านประจำ
ก็วันนี้ก็มาทำความสะอาดค่ะ เขาบอกให้มาทำแต่ก็ยังไม่รู้ต้องทำอะไรบ้าง แต่ก็จะพยายามให้เต็มที่นะคะ ในการทำความสะอาดบ้านนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่มามิงนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ มีเรื่องเล่าว่า <laughs> ก็การ ตลกอ่ะ <laughs> ก็คือว่าวันนี้ นั่งระบายสีอยู่บนที่นอนนะคะ แล้วก็มีโต๊ะด้วย ก็กำลังนั่งระบายสีอยู่ แล้วกำลังจะหยิบของจากพื้นเพราะว่ามันตกลงไป เสร็จแล้วก็เอื้อมมือไปปุ๊บ ตกเตียงค่ะ <laughs> ตกเตียงเสร็จแล้วไม่เจ็บเลยค่ะ ก็เพราะว่ามีตุ๊กตาของพี่เหมยนะคะ รองรับอยู่ข้างล่าง <laughs> อ๋อที่พี่เหมยอะเอาตุ๊กตานอนข้างเตียงตลอดก็เพราะว่ากลัวหนูตกเตียง เอ้ยแบบนี้นี่เอง แต่ก็ได้แผลที่ศอกมาเล็กน้อยนะคะ <laughs> พี่เหมยขอบคุณนะ หนูไม่เจ็บเลย ตุ๊กตาพี่เหมยรับหนูทุกตัวเลย <laughs>
One, two, three.
I want you.
I want you.
I need you.
I need you.
I love you.
I love you.
ปันฉันรักเข้ากลางใจ
รักที่รักที่ตื่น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 ลึกลึกข้างใน
Heavy rotation.